สวัสดีค่ะครูนุ้ย ดอทคอม ไอ ที ง่ายๆ สไตล์ครูนุ้ยนะคะ วันนี้ก็นะคะจะพูดถึงวิธีการบันทึกหน้าจอมือถือนะคะ บันทึกแบบแบบวิดีโอนะคะ บนมือถือ ไอโฟน นะคะ มาอย่างแรกเลยนะคะ เราก็ไปที่เราต้องดูก่อนนะคะว่ามือถือเรามีมีเขาเรียกว่าปุ่มเอาไว้ตรงที่มีสีแดงกระพริบอยู่ตรงนี้อ่าเรามาปัดหน้าจอลงมาใช่ไหมคะแสดงว่าสามารถ ถ้ามีแล้วแสดงว่าสามารถอัดได้นะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่มีนะคะให้เราไปตรงการตั้งค่านะคะ ศูนย์ควบคุม แล้วก็เลื่อนดูนะคะ ถ้ายังไม่มีนะคะ ตัวคำว่าการบันทึกหน้าจอนะคะ จะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็กดบวกเพิ่มนะคะ กดบวกเพิ่ม สีเขียวนี่นะคะ ก็จะทำให้ตัวปุ่มเมื่อกี้นะคะ ไปอยู่บนไปอยู่บนไปอยู่ตรงข้างหน้านะคะ เราจะได้กดบันทึกได้นะคะ ไปอยู่ตรงข้างหน้านะคะ เราจะได้กดบันทึกได้นะคะ อย่างเช่นเราอยากเอาการบันทึกเสียงนะคะ ไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็กดบวก มันก็จะเด้งขึ้นไปใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะมีเมนู ถ้าเราเปิดมา ก็จะมีเมนูการบันทึกเสียงขึ้นมา เหมือนกันนะคะ วิธีเดียวกันกับการอัดวิดีโอนะคะ การบันทึกหน้าจอ การบันทึกหน้าจอนะคะ นี่ก็คือบันทึกได้แล้ว สมมติว่าเราไม่อยากเอาเราก็กดลบเอาออกนะคะ ก็จะไม่มีนะคะหายไปแล้วนะคะ แต่ถ้าอยากเพิ่มนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ เครื่องหมายบวกนะคะเราปัดหน้าจอลงนะคะ นี่กำลังกระพริบอยู่นะคะ ก็คือกำลังบันทึกนะคะ ทีนี้เวลาบันทึก ถ้าเกิดว่าไม่มีเสียงนะคะ วิธีง่ายๆแล้วก็คือเรามือแตะตรงสีแดงค้างไว้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็กดข้างล่างเปิดไมโครโฟนนะคะ กดเปิดไมโครโฟนนะคะ ตรงข้างล่างนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็จะ ทำให้นะคะ เรา ได้ปุ่มเพื่อจะมาอัดหน้าจอ มือถือของเราแล้วนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกด subscribe ให้ช่องครูนุ้ย ดอทคอม นะคะ กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ